สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หน้าลุงพลนะคะ แม่นมเปรี้ยวน่ารักเลยค่ะ หรือช่อง YouTube หนูนาพาไปดู กลางวันนี้หนูนาก็มารับหน้าที่ในการทำพานบายศรีนะคะ ขอขมากับองค์ปู่ปาริจิตนาคราช และขอพรกับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ทำเอาไว้เพื่อให้ FC ได้บูชานะคะ ทำไปแล้วกี่พานเนาะ อยู่ในตู้เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ลืมนะคะ ลืมว่าทำไปกี่พานแล้ว <laughs> โอ้ ทำไปแล้วสามพานค่ะ นี่นะคะ หอมดอกดาวเรืองเหลือเกินนะคะ ทำหน้าที่ประกอบนะคะวันนี้ เพราะว่าย่าหนิงได้ทำลูกและเข้าแม่ไว้แล้ว หนูนาก็มาประกอบนะคะ เข้ากับพานและดอกไม้ค่ะ เอาไปต่อนะคะ ไปทำต่อเด้อค่ะ ปิดไว้ก่อน ไปต่อนะ ทำที่ศาลานี้นะคะ ส่วนพวงมาลัย เห็นน้องนุกกี้มาเอาเชือกฟางไปนะคะ เพื่อที่จะไปทำทางโน้นนะคะ เฝ้าลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชและรับแขกอยู่ทางโน้น ส่วนแม่หนูนาก็อยู่โซนนี้นะคะ พี่ๆน้องๆ YouTube ของเราก็ไปช่วยลุงพลนะคะ อาสาพัฒนาต่อที่ รพ.สต. เนาะ แล้วก็มาดูนะคะว่าหนูนาทำยังไงบ้าง การประกอบ นี่ย่าหนิงทำกรวยไว้ให้แล้วนะคะ ทำกรวยไว้ให้เรียบร้อย ประกอบแม่ลูกยังไงเนาะ ประกอบกรวย ประกอบกรวยเข้าไปนะคะ จัดตำแหน่งไม่ให้เอียงเนาะ จัดตำแหน่งไม่ให้เอียง เสร็จแล้วก็หาแม่นะคะ หาแม่ที่เข้ามาแล้ว หาแม่ที่เข้ามาแล้วเอามาประกอบกันเนาะ แม่นี่จะสูง ถ้าสูงเราก็ตัดออกนะ ถ้าเกินกันเราก็ตัดออก ประมาณนี้นะคะ ดูความสูงที่มันเท่ากันเนาะ สูงกว่านิดนึง ได้ ได้ ตัวนี้เตี้ย เตี้ย ก็สูงกว่านิดนึงนะคะ ตัดออกเพราะว่ามันมีตัวเตี้ยเนาะ เดี๋ยวเราใช้เทคนิคก็แล้วกัน ใช้เทคนิคในการทำเตี้ยให้เป็นสูง ทำสูงให้เป็นเตี้ยนะ อันแรกก็ปิดก่อน ปิดใบตองกล้วยนี้ก่อนนะคะ โอเค อันต่อไป ย่าหนิงก็อยู่บ้านนะคะ กลับบ้านกกตูม แม่ดาแม่บุญถินกลับบ้านกกตูม แล้วก็มาทำต่อนะคะ ย่าหนิงยิ่งกลัวหนูนาจะไม่มาทำต่อนะ <laughs> มาอยู่เด้อค่ะย่าหนิง <laughs> มานะคะ ยังไงก็ต้องมาเนาะ รับปากแล้วนะคะ รับปากแล้วว่าจะทำต่อ ไงก็ต้องมาค่ะ อาจจะไม่ใช่มืออาชีพอย่างย่าหนิงเนาะ ย่าหนิงนี่เป็นมืออาชีพแล้วนะคะ ทำไว ทำไวทำได้ดี เป็นมืออาชีพแล้ว หนูนายังเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะคะ ถ้าไม่ได้ ถ้าเสียบด้านนี้ไม่ได้เราก็จะประคองเอา เสียบด้านบนลงไปก็ได้นะคะ แล้วก็ดันลงไป ดูระดับนะ ดูระดับเสมอกันเนาะ ดูระดับที่เสมอกัน โอเคนะ ยังไม่ลง เสร็จต่อ เอียงไหม มันจะเอียงนะคะเนาะ มันจะเอียง เอียงทำไม <laughs> โอ้ย ไม่ใช่มืออาชีพก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ เอาสามไม้ก็พอนะคะ สี่มันดันไป สามไม้จะพอดี โอเค โอเค ก็ระดับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกสองอันมา ตรงกันข้ามอีกทีนึง เข้าสี่ทิศเนาะ ตรงกันข้ามอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้ว ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บฐาน จุดฐานใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ
เข้าผิดรูใช่ไหมเนี่ย
ค่ะเชิญค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้าย
ซ้ายนะ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็จอดขวาค่ะ FC ถามว่าเข้าผิดรูใช่ไหม ประดับค่ะ ประดับด้วยดอกไม้นะคะ ได้ดอกดาวเรืองมาแล้วนะคะเอาดอกใหญ่ที่สุด ไว้บนจอม ดอกนี้นะคะหนาใหญ่นัก ใส่ไว้ตรงจอมนะคะ แล้วก็ดอกที่จะอยู่รอบตัดห่างนิดนึงนะคะมันจะยาวไปเนาะ รอบนี้ก็ใช้ประมาณ8นะคะ6 7 8 9กับตัวนี้ 1ไม้จิ้มฟันเสียบตรงนี้นะคะ 2 3 4 5 6พอประมาณเนาะ กดเข้าพอประมาณพอให้อยู่แน่นนะคะ ประมาณ8นะคะดอกใหญ่ๆดอกเล็กก็เป็น10นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วดึงอ้าน พานบายศรีเสร็จแล้วเด้อค่ะเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ดอกไม้ด้วย กว่าจะประกอบเสร็จอีกอันนึงนานก็ไปเก็บก่อนนะคะ หนูนาก็ทำเป็นแต่ช้านะคะ ช้าไม่รีบไม่เร็วเหมือนย่าหนิงเนาะ เก็บไว้ในนี้ก่อนนะคะ มานะคะมาทำให้อยู่ มาทำต่ออยู่ พามาชม ได้สี่แล้วนะคะ ได้สี่อันแล้ว นี่สวยมากมาก สวยมากค่ะ ไม่เบียดกันนะคะ หอมจัง หอมดอกไม้จังนะคะ ได้สี่พาแล้ว อีกหนึ่งอันนะคะ น่าจะได้อยู่ หรือสองอันโน่นแหละนะคะ นะ สำหรับลูกที่ทำไว้น่าจะได้อีกสองอันนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะที่รับชมในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารัก ฝากเป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยเด้อค่ะ รักทุกท่านนะคะ